โอเคทุกคนเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยพี่จะพาทุกคนเนี่ยไปสอน craft ของแล้วก็ไปดูแร่ด้วยว่าแร่แต่ละอย่างเนี่ยมันมีความสามารถอะไร แล้วก็ของชิ้นนู้นชิ้นนี้เนี่ยมัน craft ยังไงนะซึ่งอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่มาสอน craft ของก่อนของเนี่ยมันมีอยู่สองแบบก็คือจะเป็นเกราะกับอาวุธ มันจะมีอยู่สามอย่างสามแบบไปทุกคนเจ้าเกราะเนี่ยเดี๋ยวพี่อธิบายเกราะก่อนเกราะเนี่ยมันจะมีเกราะเบาเกราะหนัก แล้วก็เกราะกลางนะทุกคนก็คือเกราะเกราะเบาเกราะกลางเกราะหนักอะไรแล้วก็จะมีส่วนหมวกส่วนตัวแล้วก็ส่วนขาทุกคน craft เกราะให้ได้แจ๋วๆหรือว่า craft เกราะให้ได้ดีๆเนี่ยพี่แนะนำให้หนูเนี่ย craft เป็นเกราะหนักซึ่งวิธี craft เกราะหนักเนี่ยทำยังไง ซึ่งหนูต้องต้องมีเนี่ยของ craft เกราะเนี่ยเยอะเยอะหน่อยนะซึ่งไอ้ดาบไอ้ดาบเนี่ยเดี๋ยวพี่ค่อยอธิบายหลังนะเดี๋ยวพี่เล่นเกราะก่อนเกราะเนี่ยสมมติถ้าหนูอยากได้เกราะหนักๆไอ้เกราะที่อยู่ล่างๆเนี่ยชุดเกราะหนักเนี่ยเนี่ยไล่ลงไปเลยไอ้ไอ้พวกไอ้กำมลบนเนี่ยมันจะเป็นเกราะกะโหลกกะโหลกถ้าสมมติเรายิ่งอยากได้เกราะแจ๋วๆเนี่ยเรายิ่งใส่ของเยอะๆซึ่งพี่แนะนำให้เราแบบว่าเอาของเจ๋งๆกันทุกคนซึ่งถ้าอยากได้ของเจ๋งก็ไปฟาร์มก่อนทุกคนจะไม่ต้องแบบว่าเอ้ยได้สองสามอันได้สี่อันแล้วมารีบ craft อะไรอย่างเงี้ยอย่าพึ่งนะทุกคนกัดฟันฟาร์มไปสักสิบอันอะไรอย่างเงี้ยกำลังดีครับผมสมมติพี่อยากได้เกราะหนักเนี่ยแล้วก็ใส่ของไปสักเยอะๆทุกคนเนี่ยใส่เข้าไปแบบยัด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 ยิ่งเรายัดเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของตรงนี้ยิ่งเยอะทุกคนถ้าสมมติว่าถ้าสมมติเรายิ่งใส่ของน้อยเนี่ยของมันจะอยู่ที่ระดับกลางนะทุกคนถ้าอยากให้ของมันไปที่ระดับหนักเนี่ยก็ก็คือยัดให้มันเยอะๆทุกคนเห็นไหมถ้าพี่ยิ่งยัดเยอะเนี่ยของมันก็จะเป็นที่หมวกหนักและพอหมวกหนักเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นที่เท้าหนักก็จะเป็นเกราะเท้าอะไรเงี้ยพอเกราะเท้าเสร็จก็จะเป็นเกราะตัวทุกคนซึ่งเกราะตัวเนี่ยใช้ของเยอะหน่อยอันนี้ดูพี่ใส่ไปฟึบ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 เนี่ยเห็นไหมพอเราใส่ของไปสักจำนวนนึงเนี่ยเนี่ยแบบเก้าอันเจ็ดอันหรือสิบอันเลยเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเกราะหนักนะทุกคนถ้าเรายิ่งใส่ของเยอะไปเรื่อยๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์เกราะหนักมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะทุกคนซึ่งก็นั่นแหละไปไต่ตองใส่ของให้ดีนะทุกคนแล้วก็เรื่องดาบเนี่ยเรื่องอาวุธเนี่ยพี่บอกก่อนอาวุธในเกมเนี่ยมันมีหลายแบบมากแล้วก็ไม่มีอันไหนเจ๋งสุดนะครับผมมันมีแค่ว่าเราถนัดอะไรนะฮะแบบบางคนถนัดดาบสั้นบางคนถนัดตีเร็วบางคนถนัดแบบตีช้าๆตีหนักๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าอยากได้ของอันไหนเนี่ยก็ต้องไต่ตองของให้ดีทุกคนสมมติพี่อยากได้มีดเนี่ยสมมติมีดเนี่ยมันใช้ของแบบไม่เยอะนะทุกคนใส่แค่สามอันสมมติพี่อยากได้มีดเนี่ยปุ๊บปุ๊บเนี่ยมีดเนี่ยก็จะได้แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเห็นไหมเราไม่ต้องใส่ของอะไรมากมายทุกคนแบบใส่เนี่ยสมมติแบบใส่ดาบใส่แมกมาใส่อันนี้ก็ได้ทุกคนเห็นไหมก็ได้มีดแล้วได้มีดแบบแจ๋วๆสักอันแล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ของที่มันเท่กว่านั้นเนี่ยอยากได้ของที่มันเทพกว่านั้นเนี่ยก็ใส่ของที่ให้มันเยอะกว่านี้มันก็จะได้แบบเป็นของที่หนักกว่านี้อะไรเงี้ยก็ลองไต่ตองของให้แบบเปอร์เซ็นต์มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบเราใส่ของที่ผิดอะไรเงี้ยของแบบเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลงแล้วก็ลองตวงของให้ดีแล้วก็ถ้าอยากให้ของมันเป็นเนื้อดาบอันไหนเนี่ยอ่ะพี่บอกก่อนเกมเนี่ยมันมีของหลายระดับถ้าอยากให้ของมันสมมติพี่อยากให้เนื้อดาบมันเป็นตาเนี่ยหนูก็เน้นตาเยอะหน่อยแล้วก็ห้ามไอ้ห้ามให้วัตถุดิบอื่นเนี่ยมาแซงตาทุกคนสมมติพี่ใส่ตาสี่อันเนี่ยแล้วก็ใส่อันอื่นเนี่ยสามอันทุกคนถ้าใส่อันอื่นน้อยกว่าตาเนี่ยเนื้อดาบมันจะเป็นตาทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เนื้อดาบมันเป็นสีแดง ruby เนี่ยแล้วก็เน้น ruby หน่อยเนี่ยไปให้ ruby มันเยอะกว่าทุกอันนะแล้วก็ยิ่งของพื้นหลังเทพเนี่ยก็ยิ่งเท่ทุกคนแบบดาบมันจะยิ่ง damage เยอะหรือไม่ก็ ยิ่ง rare อะไรอย่างเงี้ยนี่อันนี้พี่เน้นเป็นดาบเห็นไหมไอ้พี่เน้นเป็นลูกตาเห็นไหมดาบมันก็จะเป็นลูกตาเห็นไหม นี่เป็นลูกตาพอเป็นลูกตาไปแล้วก็เดี๋ยวพี่จะอธิบายว่าไอ้แร่แต่ละอย่างเนี่ยมันมี passive ไปทุกคนอันนี้โลกแรกนะทุกคนถ้าใครอยากได้เว็บนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งเว็บนี้เนี่ยไปตรงคำอธิบายของคลิปนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะตัดเอาไปลงย้อนหลังด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่จะไม่บอกวิธีหาแล้วกันวิธีหาเนี่ยหนูก็ลองมาอ่านกันเองแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้อะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่จะอธิบายว่า passive มันไหนมันทำอะไรอย่างเงี้ยเอาไปลงเกราะหรือว่าลงอาวุธดีอ่ะเดี๋ยวพี่มาเริ่มอันนี้ก่อนเจ้าวันนี้เนี่ยเมื่อเลือดเราต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะปล่อยพิษออกมาทุกคนพิษเนี่ยมันจะปล่อยเป็น เอ โอ อี ทุกคนอยู่ห้าวิมันจะทำอ๋อมันจะทำ damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่เจ้ามอนด้วยทุกคน แล้วก็อันนี้เนี่ยเอาไป craft ลงอาวุธหรือว่าลงเกราะก็ได้ทุกคนอันนี้นะเจ้าอืออันนี้นะหาที่โลกแรกนะทุกคน อ่ะพี่ข้ามโลกแรกไปเลยโลกแรกไม่มีอะไรละอ่ะเดี๋ยวพี่มาที่โลกสองก่อนโลกสองเนี่ยพื้นหลังสีฟ้าหรือว่าสีเขียวเนี่ยไม่มีอะไรนะทุกคนเดี๋ยวจะมาเริ่มกันที่สีม่วงเลยสีม่วงเนี่ยมาเริ่มที่ obsidian เลยไอ้เจ้า obsidian เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปลงที่เกราะเนี่ยมันจะเพิ่มเลือดเราเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเอาไปลงที่ดาบไม่ได้ช่วยอะไรทุกคนให้เอาไปลงที่เกราะนะครับแล้วก็เจ้าหินสีแดงอันนี้เนี่ยอันนี้ให้เอาไปลงที่อาวุธทุกคนถ้าเราไปลงที่อาวุธเนี่ยมันจะเพิ่มอัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนถ้าเกิดเราไปลงที่เกราะพี่ว่าพี่ไม่รู้ว่ามันจะมี passive อะไรไหมแต่ว่าแนะนำให้เจ้าให้เอาเจ้าหินอันเนี้ยไปลงที่อาวุธครับผมยิ่งใส่เยอะยิ่งโอกาส cri เยอะครับผมอ่ะพี่บอกก่อนถ้าเรายิ่งใส่วัตถุดิบอันไหนเยอะๆเนี่ย มันจะยิ่งแบบเพิ่มค่าอันนั้นเยอะครับผมเราใส่น้อยก็ได้น้อยเราใส่เยอะก็ได้เยอะครับผมก็คือกัดฟันฟาร์มไปให้ได้เยอะๆครับผมอันไหนใส่เกราะอันไหนใส่ดาบก็ลองเข้ามาดูกันได้หรือไม่ก็ฟังพี่ได้ครับผมต่อไปก็เดี๋ยวเรามาที่พื้นหลังสีทองกันสีม่วงมันมีแค่สองอันนะครับผมที่มี passive นะอ่ะเรามาเริ่มที่ยูเรเนียมกันยูเรเนียมเนี่ยเวลาเราโดนตีมันเนี่ยมันจะสะท้อน damage ไปตามสูงสุดของเลือดทุกคนก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเรานะไม่ได้อิงตามเลือดมานะยิ่งเราเลือดเยอะเนี่ยมันจะยิ่งสะท้อน damage ไปแรงครับผมอันนี้ใส่ที่เกราะนะทุกคนแล้วก็เจ้าวันนี้เนี่ย mithril เนี่ยเอออันนี้เอาไปลงที่เกราะเหมือนกันครับผมอันนี้จะคล้ายๆเจ้า obsidian เลยอันนี้จะเพิ่ม extra เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนก็คือเพิ่มเลือดเรามาเพิ่มเติม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็อันนี้ครับผมดวงตาขวัญใจมหาชนนะอันนี้เนี่ยเอาไปลงที่เกราะหรือเอาไปลงที่อาวุธก็ได้ครับผมมันดีหมดเลย passive ของมันเนี่ยมันลดเลือดเรา สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะเพิ่ม damage เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็คือดีครับผมดียิ่งใส่เยอะยิ่งเพิ่มเยอะฮะ พี่ไม่รู้ว่ามันจะลดเลือดเราเยอะไหมแต่ว่ายิ่งใส่เยอะก็ยิ่งเพิ่ม damage เยอะฮะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเจ้าหินไฟเนี่ยหินไฟเนี่ยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเวลาเราตีเนี่ยมันจะเผา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนตาม damage ดาบที่เรามีนะสองวิอันนี้เอาไปลงที่อาวุธนะทุกคนไม่งงใช่ไหมไม่งงเนาะแล้วก็ต่อไปหินแมกมาเนี่ยหินแมกมาเนี่ยเมื่อเราตีไปแล้วเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะระเบิดเป็น damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ดาบแล้วนะทุกคนอันนี้เป็น เอ โอ อี นะดีมากอันนี้ค่อนข้างดีมากแล้วก็หายากด้วยอันนี้เอาไปลงที่อาวุธเหมือนกันนะทุกคนไม่ได้ลงที่เกราะนะไอ้สองอันนี้เนี่ยไปลงที่อาวุธนะแล้วก็ไอหินสุดท้ายของพื้นหลังสีทองเนี่ยจะเป็นหินสายฟ้านี่หินอันนี้หินอันนี้เนี่ยเอาไปลงที่เกราะนะทุกคนซึ่งเวลาเราเอาไปลงที่เกราะปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนยิ่งใส่เยอะยิ่งเพิ่มเยอะนะทุกคนเอาไปใส่กันเลยเนี่ยไอ้เจ้าหินอันนี้นะสีฟ้าทุกคนหายากเหมือนกัน แล้วก็พื้นหลังสีแดงนะทุกคนพื้นหลังสีแดงเนี่ยเอาไปลงเกราะทั้งคู่นะพี่เตือนไปก่อนนะหินสีแดงในในเกมนี้ตอนนี้มีแค่สองอันนะทุกคนเอาไปลงเกราะทั้งคู่นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาไล่เลยว่าอันไหนทำอะไรนะ อ่าเดี๋ยวพี่มาไล่เจ้า Demonite ก่อน Demonite หินสีแดงเนี่ยอ่าเดี๋ยวพี่มันมีสอง passive เดี๋ยวพี่อธิบายอันแรกก่อนอันแรกเนี่ยเมื่อเวลาเราตีไปแล้วเนี่ยจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเผา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองวิเหมือนหินไฟอันนี้เลยเหมือนกันเป๊ะเลยแต่อันนี้จะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอา passive มาใส่อันนี้แล้วก็ passive ที่สองเนี่ยเมื่อเรารับ damage มาแล้วเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำการเผาศัตรูครับผมงงไหมไม่งงใช่ไหมอันนี้ก็คือตีก็เผาโดนตีก็เผานะครับผมอันนี้ Demonite นะใครชอบสาย burn ก็แปลอันนี้เลยครับผมส่วนเจ้า Dark Rite เนี่ย Dark Rite เนี่ยเมื่อเราโดนตีมาเนี่ยมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะแปลงร่างเป็นผีแล้วเราจะหลบการโจมตีนั้นไปเลยอันนี้สายหลบนะครับผมอันนี้ลงเกาะทั้งคู่นะอันนี้สาย burn นี้สายเกาะนะครับผมก็คือเป็นหินที่ดีทั้งคู่เลยอันนี้ก็ลองฟาร์มลองเก็บอันดูนะครับผมส่วนอันไหนหาอันไหนเนี่ยหนูลองมาดูในเว็บนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งเว็บไปให้ตรงคำอธิบายนะ ว่าหินอันไหนทำยังไงหินอันไหนหายังไงอะไรเงี้ยพี่ก็อธิบายไปเรียบร้อยละไม่งงกันเด้อขอให้สนุกกับการฟาร์มครับผม อ่ะพี่บอกกันนะว่าหนูอยากให้เนื้อดาบหรือว่าเนื้อเกราะเป็นอันไหนเนี่ยหนูเน้นอันนั้นนะครับผมแต่พี่จะมาบอกสูตร craft ว่าเอ้ย craft เกราะใส่ของอันเนี้ยแจ๋ว craft ดาบใส่อันเนี้ยแจ๋ว อ่ะเดี๋ยวพี่จะมาบอกนะอ่ะเดี๋ยวพี่มาไล่ดาบก่อนดาบเนี่ยมันมีสี่ช่องหนูก็ ยิ่งใส่เยอะยิ่งเป็นดาบใหญ่นะครับผมแต่พี่จะมาบอกว่าใส่อันไหนนะดาบเนี่ยพี่แนะนำให้ใส่ตาตาเนี่ยหนูจะเน้นตาก็ได้แล้วแต่หรือว่าหนูจะเน้นคีก็ได้แล้วแต่อันนี้คือคีนะครับผมเนี่ยใส่ตาใส่คี แล้วก็ใส่อึ อ่ะเดียวพอ อ่ะเดียวพอหรือจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับผมอ่ะไม่ใส่ก็ได้สมมติไม่ใส่ สมมติพี่จะใส่เป็นแมกมาแมกมาเพิ่มระเบิด แล้วก็หินไฟนะครับผมใครจำหินไฟได้ไหมหินไฟพี่ยังไม่มีใครจะใครจะใส่หินไฟก็ได้หรือว่าจะใส่อึก็ได้อันนี้คือสูตร craft ดาบนะครับผมสัดส่วนก็ใส่ให้เหมาะสมกับตามอาวุธที่หนูอยากได้นะครับผมแต่เน้นตาเน้นแมกมาหรือว่าเน้นของที่แบบ มันระดับสูงๆอะไรเงี้ยจะได้แบบ damage เยอะของระดับ rare อะไรเงี้ยอันนี้คือดาบนะครับผมเรื่องอาวุธนะเดี๋ยวต่อไปเราไปเรื่องเกราะอย่างแรกเนี่ยหนูใส่อันนี้ไปก่อนปุ๊บอันนี้เพิ่มเลือดใส่ไปแล้วก็ obsidian obsidian เพิ่มเลือดเหมือนกันครับผมอันนี้เพิ่มเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีทองเนี่ย obsidian เพิ่มเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเขียนไหมอ่าได้สองอย่างแล้วแล้วก็ใส่ตาก็ได้ครับผมตานี่ขวัญใจมหาชนครับบอกเลยใส่ได้หมด ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ย ยูเรเนียม สัดส่วนเนี่ยหนูก็ใส่ให้มันแบบว่า เป็นเป็นเกราะ เป็นกางเกงหรือว่าเป็นหมวกอะไรอย่างเงี้ยแบบหนักๆแล้วทุกคนอย่าเป็นแบบเบาเป็นกลางไม่เอานะใส่ให้มันหนาๆไอ้เกราะเนี่ยมันจะกินของเยอะหน่อยไม่ใส่ตาใส่อะไรดีสมมติเนี่ยถ้าหนูไม่แบบไม่อยากใส่ตาเนี่ยแบบไม่อยากให้มันมาลดเลือดเราเนี่ยหนูใส่ไปสายฟ้าก็ได้ครับผมสายฟ้าเนี่ยมาเพิ่มความเร็วในการวิ่งครับผมจำได้ใช่ไหม หรือไม่ก็ได้ใครไม่อยากแบบความเร็วในการวิ่งก็ใส่ตาก็ได้ครับหรือถ้าใครแบบอยากได้การตายหน่อยแบบเอ้ยตอนใกล้ตายแล้วกลัวตายจังเลยอะไรเงี้ยใส่อึก็ได้ครับผมอึเนี่ยมันจะมาให้แบบเวลาเราเลือดน้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะปล่อยพิษออกมาแล้วมอนจะไม่ยุ่งกับเรา โอเคไหมเราเดินไปไหนมอนก็จะไม่ยุ่งกับเราอันนี้คือสูตร craft เนาะ ของอันอื่นเนี่ยไอ้ที่หนูได้มาไอ้ที่แบบว่าไม่มี passive เนี่ยหนู craft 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 แล้วก็เอาไปขายก็ได้ครับเวลาหนูจะอยากจะฟาร์มตังเนี่ยถ้าหนูจะฟาร์มตังเดี๋ยวพี่แนะนำให้เอาเป็นเกาะแล้วเอาไปขายดีกว่าครับมันขายราคาดีกว่าครับมันมันมันไม่ได้คิดอะไรมากอะก็คือแบบใส่ใส่ใส่ยัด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 ให้แบบว่ามันเป็นเกาะหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปขายครับโอเคไหมอันนี้ก็สูตร craft เกาะหรือไม่ก็ใครจะใส่เป็นหินแดงก็ได้ครับผมใครมีหินแดงใครรวยก็ใส่ก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็น passive ที่ดีครับผมแต่ว่าพี่ไม่ได้มีฮะอันนี้แบบว่า ลุยๆกันไปก่อนผู้เล่นกลางๆอะไรอย่างนี้ลุยๆกันไปก่อน เนาะทิ้งท้ายกันแค่นี้แหละคอยสนุกกับการฟาร์มเหมือนเดิมครับผมขอบคุณครับถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กันด้วยเด้อ Thank you for watching สวัสดีครับ